สวัสดี ตัวช่วยลดน้ำหนักวันนี้ ยั่งยืนและทำเองได้ ขอนำเสนอนมขมิ้น ต้นทุนไม่ถึงวันละ สามสิบ บาท เรารู้กันมานานแล้วนะว่าขมิ้นชันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวท็อปตัวเต็ง นอกจากนี้มีประโยชน์อะไรบ้างล่ะ หนึ่ง ช่วยลดน้ำหนักได้ สอง ลดอาการอักเสบปวดบวมแดงร้อน สาม ต้านอนุมูลอิสระลดการเกิดมะเร็ง สี่ เพิ่มคอลลาเจนลดรอยตีนกา ลดการดื้อต่ออินซูลิน นั่นคือสาเหตุที่ทำให้การลดน้ำหนักนั้นยั่งยืน เรารู้แล้วว่าขมิ้นชันกินยากทั้งฝาดทั้งเฟือนเผ็ดร้อน มันก็เลยต้องมีการ adapt มาเป็นนมขมิ้นเพื่อให้เรากินง่าย รสชาติดีทีเดียวละ ไป ไปดูส่วนประกอบของมันกันว่าใช้อะไรบ้าง หนึ่ง ขมิ้นชัน สอง ขิง สาม พริกไทยดำ สี่ อบเชย ห้า น้ำมันมะพร้าวหรือกะทิ หก นมสด หนึ่งถ้วย เริ่มแรกใส่นมสดลงไป นมนี่จะเป็นนมอะไรก็ได้นะ ที่บ้านมีนมอะไรก็ใส่ลงไป ใส่ขมิ้นชันและขิงที่โขลกไป อบเชย ใส่ลงไป น้ำมันมะพร้าวใส่ลงไป แล้วก็ใส่พริกไทยดำ อันนี้ไม่ใส่ไม่ได้นะ เพิ่มการดูดซึมดีมากเลย แล้วก็ใส่อันนี้น้ำตาลโตนดลงไปเพื่อมีรสหวาน คนให้มันเข้ากันเนาะ เปิดไฟอ่อนสุดต้มไปอีกสองนาที ไม่เอาเดือดนานนะ เนี่ยเห็นไหมใช้ไฟวงล่างสุดเลย ก็ดูนะจากน้ำนมที่มันสีขาวเนี่ยผ่านไปประมาณสองนาทีเป็นสีเหลืองเพราะว่ามีขมิ้นชันออกมา นั่นแสดงว่าสารสำคัญมันออกมาแล้วคือ เคอร์คูมินอยด์ โอ้โห น่ากินเลยทีเดียวอ่ะ เคอร์คูมินอยด์อ่ะมันไม่ละลายน้ำนะ นั่นคือสาเหตุที่มันต้องใช้น้ำมันมะพร้าว แล้วก็พริกไทยดำเพื่อเพิ่มการดูดซึม ทำกินสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง คราวหน้าจะมาบอกวิธีการทำขมิ้นเพสต์มันง่ายขึ้นมากเลย ไม่ต้องใช้ส่วนประกอบเยอะขนาดนี้ ทำทีเดียวแช่ตู้เย็นไว้ และนี่คือหน้าตาของนมขมิ้น